เอา สิพาพี่น้องมาเบิ่งการคนบักอือเนาะครับ อือหมอนครับ
เรียกบักโม่อยู่น่ะ
ขนใส่บอกครับ
เห็นบ่
เอา
บักโม่อยู่
พาเฮ็ดหยังกันครับเนาะมื้อนี้เนาะ
ผม FC อีสาน บ้าน ห้วยครับ
<laughs>
โอ้ยบอกว่าจะกินหลายแม่งกินจนเบิดเอา
เห็นไหน
โอ้ยกูท่านกินจะค้ำอยู่ที่นี่
ว่าแล้ววะ
เอา <laughs> บ่ได้กินเลยวันนี้
ข้าวหวยนะ
ข้าเราหวยหลาย
นี่อีสานบ้านห้วย
<laughs> บาละไว้ครับนี่บาละไว้ <laughs> บาละไว้น้องบัวครับบาละไว้ <laughs> จากน้องบัวครับเนี่ย
โอ้ตายคนนี้
อันนี้บาละไว้อุดรครับน้องหาน <laughs> สายบุกอือครับ <laughs> อันนี้บาละไว้นครครับนี่ <laughs> หนุ่มเพื่อชีวิตครับ นี่ครับบักอือหมอนครับ ครับ อือหมูนี่
เด้อพี่น้องเอ้ยคิดสิมาคิดดีคิดถือคิดไหมเด้อ
แต่ มัน เป็นเนื้อแบบจังไดบ่ครับบ่คือเนื้อบักอือบ้านเฮาครับมันสิเป็นแบบ
ยังมันกินซีจะครับอยู่เนาะ
เส้นๆแบบ คือเส้นสปาเกตตี้นี่ มันเป็น จังไดดอก แต่ปลูกมา หลายปีแล้วบ่ทันได้เคยกินอยู่ครับบักอือหมู่นี่ครับ
น้อยๆน้อยๆน้อย
เป็นแบบไรบุ จักแซ่บบ่แซ่บบุพี่น้องเอ้ย
หาหน่อยหน่อยมาหน่อยไปแปะ
ห่วย ปาดเครื่องก็แล้ว
มีแต่ ส่งขายอย่างเดียวครับส่งออกอย่างเดียว ขายครับขาย กำลังหุ่มครับ
น้อยๆในปะเนี่ย
กำลังกลุ่มครับ
เออนั่นน่ะ
ซ่อนไปข้างใน
ยังกลุ่มเยก
<laughs>
กดลงบ่
โอ้กลุ่มบักอือ
โอ้
เว้ย
เน่าอีหลอกบ่เน่าบ่
<laughs>
น้อยๆไหมต้น กดลงเน่าเลยเออนั่นน่ะ
พอวันส่วนเอ้ยใบแก้มใบวันส่วนละขั้นผู้ใดอยากม่วนในเจ้าเต้นเข้ามามาเบื้องหน้าเบื้องตาสาวหมอลองหมอลำคิดอยากโลภอยากค้ำแล้วแต่เจ้าสิคิดใส่ ท่านอยากเห็นของใหญ่แล้ว
ไป
นี่ครับ
แต่เจ้าสิคิดเอา
มันนี่ครับเตรียม
แก้ง่วงแก้เหงาเชิญเจ้าเจ้าอยู่
ไทยพระเอกนะครับนี่
ไปขายครับโอ้นี่พระเอกฮ่องกงครับนี่มาตั้งแต่
พระเอกมาได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮ่องกงใหม่ๆครับ <laughs>
เมียสามคนครับเมียเรา
เมียสามครับนี่ โอ้
เอ้ข้าวแหวนติดปาก
<laughs> นี่ครับ เห็นรถไถไป ไว้จะส่งครับ
ไหนก็มาเคลียร์กินแซ่บนะเคลียร์
ไปอีกแล้วครับ บ่าวโคราชครับส่งกาแฟมา บ้านเอาให้เขากินครับ แต่ว่าเขาซัดเบิดครับให้เขากินน้อยๆ <laughs> ไปแล้วนี่ ไปสบายพี่น้อง งานไปเรียนไปหยอกกันไป เดี๋ยวแกสิ พามาเบิ่งอีก บักอืออีกพันหนึ่งเนาะครับ นี่ก็จะเป็นบักอืออีก พันหนึ่งเนาะครับคนละพัน มูนี่สิเป็นแบบ คล้ายๆน้ำเต้าแหละครับแต่มันใหญ่ครับมูนี่ มีอย่างแต่5-6 โล 10 โล10 20 โล 30 โลก็มีครับ40 โลก็มี ใหญ่ครับอือมูนี่ แบกกันจังเลยครับมูนี่ เป็นไงนี่ครับไอ้ซุ้มที่มันแตกครับมันแตก เนี่ยข้างในมันก็จะประมาณนี้แหละครับ แตกนี่ใส่บ่ได้ครับนี่เอาทิมครับ ขายบ่ได้ครับ จะเป็นบ้านเฮาก็โอ้ยไปปอกขายได้ สบายแล้วนี่เนาะ อันนี้ เบาครับ ส่งขาย นี่สำนีก็เบาได้ครับมันแตก เอาแต่ซุ้มที่มันบ่แตกครับ แตกขายบ่ได้ครับ บ้านเฮาก็ขายได้เบิดครับ ปาดขายก็ได้ ขายบ่ขายก็นึ่งกินครับ บ้านเฮานี่กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ มันหลาย โอ้ นี่เพิ่งตัดครับ เพิ่งตัดงวดแรกครับ ยังบ่หลายปานใด มันบ่ทันแก่ครับ บ่ทันแก่ครับ จะคอยตัดไปเรื่อยครับ มีออเดอร์สั่งมาก็ตัดไป โอเค ให้ตัดก็ตัดไปเรื่อยๆครับ คือพันธุ์น้ำเต้าใหญ่ครับ ส่วนมากก็ 10 โลขึ้นครับ 10 โล 10 กว่า 20 โล ประมาณนี้แหละครับ หลาย 30 40 โลก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ ก็มีอยู่ซุ้มใหญ่ครับ ส่วนมาก 20 กิโลครับ อีพันธุ์นี่หนักครับ นะครับ ประมาณนี้แหละ ปลูกในโค้ง ก็จะอยู่นี่แหละครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็เลือกเบิ่ง หากได้แก่เขาก็ตัด หากอ่อนก็จ่งไว้ครับ ก็ตัด ตัวดีมากก็ตัด ปลูกหลายอย่างครับ ที่สวนนี่ หลายอย่างหลายแนว หมูก็มีครับ หมู นี่ อยากเอามาพากินครับ หมูก็หลายครับ นี่ห้อยเขาเจ้าพากินครับ โอ้ มีฮอดมาม่านำบ่นี่ โอ้ มันปลูกมาม่านำบ่นี่ <laughs> ปลูกฮอดมาม่าครับนี่ โอ้ย มาม่าก็เกิด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา <laughs> เอาครับ พี่น้อง ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งกันใหม่นะครับ มีหยังก็สิพยายามถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ